สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มามื้อนี้มากินหมี่กะทินำกัน เฮ็ดหมี่กะทิพี่น้อง ไอ้ซีดาเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินหมี่กะทิก็เลยเฮ็ดหมี่กะทิก่อน ตอนแรกว่าสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว ว่าสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไอ้ซีดาเพิ่นว่าอยากกินหมี่กะทิก็เลยเฮ็ดหมี่ไอ้ทิเอ่อหมี่กะทิรอ เจ้าของสิกินก่อน เหลือแล้วก็สิเอาไปให้ซีดาถ้วยหนึ่ง เจ้าของสิกินก่อน ฝรั่งอยากกินหมี่กะทิ ไทยก็อยากนำพี่น้องก็เลยได้ได้เฮ็ดหมี่กะทิกินนำกัน มาพี่น้องมาไปลุยนำกันบาดนี้ ซิมพี่น้องซิม อืม ยำพริกทอดกรอบๆเด้อจ้า เผ็ดคักพี่น้องเอ้ย อืม มามายาวนำกันบาดเนี่ย หมี่กะทิ มาพี่น้องมา กินหมี่กะทิก่อน อยากกินก๋วยเตี๋ยวไอ้ซีดาเพิ่นอยากกินหมี่กะทิพี่น้อง ซีดายผักพี่น้องเอ้ยมึงไง ซื้อผักมา โหระพากับซ้ำในหมด สิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวสิเฮ็ดลาบ ซื้อผักมา กินนำก็บ่ทัน กินหมี่กะทิ พริกเผ็ดเผ็ดพี่น้อง พริกทอด ฮ้อน เผ็ดโพด ซีมเบิ่งหน่วยหนึ่งยังเผ็ดบ่เซา อืมกินพริกหน่วยเดียววิ่ง บ่ไหวพี่น้อง เผ็ดวิ่งบักหวาเลย ไปหาบักใหม่มากินแก้เผ็ด ขนาดบ่ใส่พริกป่นหลาย พริกทอดเผ็ดเผ็ด ผักพี่น้อง หาหมากใหม่มากินแก้เผ็ดก่อน ม่วงแก้เผ็ดพี่น้อง น้อยใหญ่คักบ่ เครื่องเดียวก็กินบ่หมดอะพี่น้อง ยังพันได้สุกคักเด้อ แก้เผ็ดพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า